ผมอยากรู้ประวัติเกี่ยวกับหลวงพ่อคล้ายพระเขาพนมรอก
โยมพูดผมถามโยมพูดมาก่อนถ้าเกิดว่าฉันรู้อะไรฉันก็บอก หลวงพ่อคล้ายไปเรียนกับอาจารย์อะไร ท่านหนึ่งที่อยู่อุทัยธานี ที่จังหวัดอุทัยธานีนะ อันนั้นอาจารย์โอ๊ตต้องไปไปหาข้อมูลเอาว่าหลวงพ่ออะไรคือหลวงพ่อองค์ ที่จังหวัด
และอาจารย์อยู่อุทัยวัดอะไรฮะ
ฮะ
อาจารย์แกอยู่อุทัยอยู่วัดอะไรอ่ะ เราจะได้ไปตามถูกไง
เนี่ย เนี่ยกำลังนั่งนั่งกำลังนั่งนั่งนึกนั่งนึกอยู่มันนึก มัน มันก็นึกไม่ออกอ่ะ ถามเรียนถามเจ้าอาวาส เรื่องเรื่อง พอผมเข้าไปเนี่ย มันจะมีรูปปั้นของหลวงปู่อยู่นะแต่ก่อนนะ ไปถึงอ่ะมันไม่มีแล้วตรงนั้นน่ะ แล้วก็ไปถามถามเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสเขาเขาบอกว่า ตอนที่เขาอยากขยายวัดอ่ะ คือรูปหล่อไอ้รูปปั้นมันเป็นปูนนะ มันเป็นปูน แล้วนั่งนั่งท่าอย่างคล้ายๆแบบ หลวงปู่หลวงปู่เขาเจ้าอาวาสที่นั่นเขาอธิบายอธิบายว่า มันเป็นภาพ หลวงพ่อคล้ายนั่งอีแบบอิริยาบถแบบว่าสบายสบายแบบพักผ่อนอะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่า ถ้าเกิดจะเอารูปภาพอันนี้แล้วก็จะเอาประวัติที่หลวงปู่เข้าไปอีสานน่ะ มันเป็นเรื่องราวว่าหลวงพ่อคล้ายไปเรียนกับอาจารย์อะไร ท่านหนึ่งที่อยู่อุทัยธานี ที่จังหวัดอุทัยธานีนะ อันนั้นอาจารย์โอ๊ตต้องไปไปหาข้อมูลเอาว่าหลวงพ่ออะไรคือหลวงพ่อองค์ ที่จังหวัดอุทัยธานีอ่ะ ญาติโยมอ่าที่พนมรอกอ่ะคน เก้าสิบเจ็ดนะอายุนะเขาเล่าให้ฟังว่า หลวงหลวงหลวงพ่อคล้ายตอนที่ไปอุทัยธานีท่านไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ตามอาจารย์ของท่านน่ะ ธุดงค์ไปทางอีสาน อ่าครับเนี่ยมันเรื่องราวที่เขาเล่าให้ฟังนะว่าธุดงค์ไปทางอีสานเพราะว่า อาจารย์ที่อยู่ทางอุทัยธานีน่ะ ผมว่าดั้งเดิมเหมือนที่อาจารย์โอ๊ตจะพูดว่า เขาอาจจะเป็นคนทางอีสานนะคนที่อุทัยนะแล้วก็
อืม
อาจารย์ที่หลวงพ่อคล้ายไปเรียนด้วยนะนั่นแหละเขาอาจจะเป็นคนอีสานแล้วก็ ไอ้รูปที่ถ่ายที่กาฬสินธุ์ที่อะไรเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าหลวงพ่อคล้ายตามอาจารย์เดินธุดงค์ตามอาจารย์ไปไปไปร่ำเรียนแล้วก็คือไปเหมือนไปทางอีสานแล้วก็ อาจจะมีการได้ถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยไปอัด ไปอัดทางที่ที่ที่
แล้วแล้วแล้วรูปปั้นปูนนั้นไปไหนอะ
ไม่รู้
ต้องอยู่แต่เขาไปเก็บที่ไหนกันนะผมว่า
ที่แต่ในวัดไม่มีเพราะว่าเจ้าวางบอกว่า ก่อนที่ตอนที่เขาขยายอ่ะเขาย้ายไปอยู่ข้างหลังคือมันมีศาลาเก่าอยู่ศาลาเก่ามันจะตรงข้ามกับมณฑปใหม่ของพ่อ มณฑปใหม่ในในมณฑปใหม่เนี่ยจะมีอ่ารูปหล่อ เป็นเนื้อทองผสมนะที่หล่อเท่าองค์จริงอ่ะ นั่งอยู่ ข้างองค์เก่าข้างในองค์หนึ่งข้างนอกข้างข้างข้างนอกข้างข้างข้างนอกองค์ก็คือเหมือนนั่งเป็นแบบเป็นสององค์เนี้ยอาจารย์โอ๊ตใช่ไหม มองเรามองตรงเข้าไปในมณฑปเราเจอรูป รูปหล่อหลวงหลวงปู่และประดิษฐานอยู่ เรามองไปในคือว่าถ้ามองตรงๆเห็นองค์เดียว แต่องค์ดั้งเดิมมันอยู่ข้างในก็เป็นเป็นท้องเป็นท้องเหลืองเหมือนกัน เอ่อทำนั่งคือว่าองค์องค์องค์วางเท่ากันเป๊ะเลย
แล้วแล้วแล้วถ้ามีประคำไหม
ไม่มี
อันนี้ที่ทำที่สำคัญนะ
เนี่ยนี่ไงที่ที่สำคัญคือว่าเนี่ยไอ้รูปหล่อหล่อที่ออกมาใหม่เนี่ยไม่มีประคำแต่ที่ปั้นนะมี
ที่ปั้นมีประคำ
ที่ปั้นนะมีแล้วเขาถึงบอกว่า อ่าคนโยมที่นั่นนะกับกับพระที่นั่นเขาบอกว่าถ้าเราอยากจะถ้าเราอยากรู้ข้อมูลเรื่องรูปภาพหรือเรื่องอะไรเงี้ยเราต้อง ตามไปที่อุทัยธานีแล้วต้องไปถาม ประวัติของอาจารย์เจ้าวาดองค์นั้นด้วยที่เป็นอาจารย์หลวงพ่อคล้ายด้วยว่า ตอนที่ท่านหลวงพ่อคล้ายมาอยู่อุทัยมาเริ่มเรียนเนี่ยท่านไปไหนกับอาจารย์ท่านบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
แล้วอาจารย์อยู่อุทัยวัดอะไรฮะ
ฮะ
อาจารย์แกอยู่อุทัยอยู่วัดอะไรอะเราจะได้ไปตามถูกไง
เนี่ย เนี่ยกำลังนั่งนั่งกำลังนั่งนั่งนึกนั่งนึกอยู่มันมันนึก มัน ฉันก็นึกไม่ออกอ่ะ แต่ อาจารย์องค์ที่อยู่อุทัยนะเขาเป็น สหธรรมิกกับหลวงหลวง หลวงปู่หลวงปู่ภูมั้งพอพอสำเภาสระอูไม่เอกผู้ไหม
อ่าผู้
หลวงปู่ผู้เป็นท่านเจ้าคุณและเป็นเจ้าคณะจังหวัดเก่าแก่ ของนครสวรรค์รูปหนึ่งเลย
อ๋อ
ฉันชื่อชื่อหลวงปู่ภูเนี่ยนะนั่นแหละนั่นแหละ
อ่า โอเคว่าอาจารย์
เพราะว่าหลวงปู่ภู อ่าหลวงหลวงปู่ภูเนี่ยหลวงปู่ภูเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นเขาอย่างพระหลวงปู่ภูเนี่ยเขาเขาเขาก็เหมือนเป็นสหธรรมิกกับพระอาจารย์ของหลวงพ่อคล้ายที่อยู่อุทัยธานีนี่แหละ
ครับ
อาจารย์โอ๊ตลองลองลอง search อ่าพระอาจารย์ที่หลวงพ่อคล้ายท่านไปเรียนเนี่ยที่อุทัยธานีมีรูปเดียว ถ้าถ้ามีรูปเดียวพอเราไปถึงตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็ ถ้าข้อมูลตรงนั้นมันมีอยู่นะเราจะรู้เลย แต่เรื่องที่ตามธุดงค์ไปเนี่ยไปอีสานเนี่ยฉันว่าเรื่องเรื่องนี้เรื่องเรื่องจริง
แล้วผมอยากหารูปอยากหารูปรูปปั้นอันนั้นด้วย
โอ้ ยเจ๊เนี่ย
ต้องต้องเหมือนปู่ยิ้มหนองบัวที่เป็นปูนปั้นนะสมัยก่อนอ่ะ เพราะปู่ยิ้มหนองบัวก็เป็นปูนปั้นนะที่วัดถ้ำขุนแผนอ่ะ ครับ
อันเนี้ยแล้วเนี่ยนี่ พูดแล้วขนลุก และอีกอย่างนะพอไปถึงเนี่ยพอจะรู้เรื่องนี้นะฉันอยากจะไปอยากจะไปอีกที่นึงอีกหนึ่งอย่างคือว่าเดี๋ยวฉันกลับไปเนี่ยเดี๋ยวพอพอมีมีเวลาเนี่ยฉันจะขึ้นไปบนเขาวัดเขาล้อ วัดเขาล้ออยู่บนบนยอดเขาที่หลวงพ่อพันอยู่ แล้วตีนเขาอ่ะก็จะเป็นสี่แยกอ่าสามแยกท่าตะโกสามแยกท่าตะโกตรงสามแยกนั่นน่ะมันจะตรง
ครับ
มันจะมีวัดสามัคคยารามถ้ามองจากวัดสามัคคยารามขึ้นไปดึงขึ้นไปบนเขาสมมติเรายืนมองนี่นะ
เขาล้อนี่ศิษย์พ่อเดิมไหม แล้วก็ศิษย์พ่อคล้าย
ใช่
ศิษย์พ่อเดิมและศิษย์พ่อคล้าย
สิทธิ์ ทั้งคู่เลย แล้วพ่อพันธุ์เป็นคนหนองคาย พ่อพันธุ์เป็นคนอีสาน
อ่า
ธุดงค์เดินเดินเดินธุดงค์มาแล้วก็มา มาเจอที่เนี่ยที่เขาล้อเนี่ยเป็นเขาแล้วท่านก็เลย ญาติโยมอ่ะนิมนต์ให้ท่านอยู่คือตั้งแต่
ไม่แน่นะไปหาที่ประวัติพ่อพันธุ์อาจจะเจอก็ได้ครับ แกอาจจะพูดถึงว่าพ่อคล้ายเป็นคนที่ไหนถ้าหนังสืองานศพท่านมีหรือประวัติท่านมีนะหรือลูกหลานท่านมีครับ
ใช่เพราะว่า เพราะว่าตอนที่หลวงพ่อคล้ายมา หลวงพ่อคล้ายมามาเป็นเจ้าวาดวัดสัมมคยารามในปีสองสี่เก้า บ้านบ้านปลายชีวิตตอนเป็นเจ้าคุณแล้วได้เป็นเจ้าคุณแล้ว เจ้าคุณนิพันธ์ธรรมจารย์
พ่อคล้าย
ใช่
อ่า
ฉายาเลยเป็นเจ้าคุณ เจ้าคุณนิพันธ์ธรรมจารย์ แล้วที่พีคที่สุดคือเหรียญ เหรียญ มีทั้งมีทั้งคนรู้และคนไม่รู้คนไม่รู้นะเอาเหรียญมันจะมีคำเหรียญนะเขาจะเขียนว่า พระครู นิพันธ์ธรรมจารย์กับพระครูณพันธ์ธรรมจารย์ณกันนี้
แต่ผิดไง
ก็ไอ้บล็อกนิยม ไอ้คนไม่รู้ก็เอาไอ้ไอ้ไอ้นะมาเล่นกันนี้ไอ้นี่ไปเล่นกันนะ เหรียญเหมือนกันเลยนะกันนี้
แต่ผิดบล็อกเดียวกันไม่ได้ไม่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 
และ ใช่และรูปหล่อเหมือนกันสองรุ่นแต่ทันรุ่นนึงอีกรุ่นนึงไม่ทัน
ครับ
แต่ที่จับเข่าไอ้ที่นั่งจับเข่านะ
แล้วเหรียญทันไหมฮะ
เหรียญทัน
เหรียญทัน
เหรียญทันคือก็เหรียญปีเหรียญทันนะเหรียญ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 รุ่นรุ่นเดียวที่ทันก็คือรุ่นสุดท้ายอ่ะที่
ครับผมว่าผมว่าเหรียญรุ่นแรกท่านนี่แหละเพราะไม่ถามว่าคนแถวนั้นน่ะ แกมีประวัติได้เหรียญรุ่นแรกไหมโอ้โหศรัทธา
แต่ผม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 คุมผมคุม
ต้องจริง ครับ
ผมคุมแน่นอน
ศรัทธาอะไรพระอาจารย์เนี่ยนมัสการสุดยอดครับ
เอาเอาพระที่หล่อเอาไอ้ปากพระมาหล่อแล้วนะ
มา ครับ
แล้วกันมีอีกสององค์ เดี๋ยวนี้ออกก่อนนะ
ก็ไปตามจังหวัดพ่อพันธุ์วัดเขาล้อ
เดี๋ยวมันขึ้นไป
ครับ
เพราะว่าผมว่าผมว่าน่าจะ ข้อมูลมันน่าจะได้เพราะ ตั้งแต่สมัยเป็นป่ารกร้างเป็นเขาไม่มีมีแล้วแล้วมีสัตว์ป่าอยู่ตรงนั้นด้วยแต่หลวงพ่อมาถึงก็พาเขาขึ้นไปเลยอ่ะ
ครับ
แล้วแล้วสร้างพระธาตุอันนี้อันอันนี้เอาหล่อพระหล่อพระ
ครับ อันนี้ไปหลอกพระโอเค
อันนี้พระของอาจารย์ปู่เขาฝากมาเราก็เราจะไม่เอามาก็มันก็กระไรอยู่นะเพราะว่าหนึ่งประโยชน์อะไรตรงนั้นนะนะไม่รู้ว่าประโยชน์ตรงไหนไม่รู้แต่ที่เอามาตรงนี้คือประโยชน์ตรงนี้อาจารย์โอ๊ตจะได้ได้ความรู้เรื่องขยายให้ใครต่อไปก็ อันนั้นเป็นของนั้นไปนะอันนี้ของปู่
แล้วท่านตีราคามาเท่าไหร่ครับ
อันนี้นะอาจารย์โอ๊ตเนี่ยอันอันนี้เนี่ยท่านท่านท่านไม่ได้ตีไม่ท่านท่านพูดว่า มันเก่งจะขายได้เท่าไหร่ก็ก็ก็ขายไป
ครับ
เพราะว่านี่นะอาจารย์โอ๊ตผมกับครูเหลียวเนี่ยผมยังมีเรื่องทำ ก่อสร้างเรื่องพระราหูยังไม่เสร็จ ที่ผมพามานะผมได้ประจำผมก็เนี่ยกลับไปผมจะทำหลังคา
อืม
ทำหลังคาให้พระราหูเขาเพราะว่าเอาโอ่งเก่านะอาจารย์โอ๊ต
แล้วพระราหูท่านท่านอยู่ในร่มได้ครับ หรือว่าได้
ก็ ผมร่มหรือไม่ร่มแต่ความรู้สึกของฉันจะฉันอยากจะทำแบบ เหมือนมีที่บังร่มบังอะไรแกไม่ใช่ไม่ใช่แบบ
ครับ
เนาะ
ต้องถามว่าท่านอยู่ในร่มได้หรือเปล่าพระอาจารย์ต้องต้องดูก่อนนะ ถ้าอยู่ได้เดี๋ยวผมไปทำให้หลังคา อันนี้บอกเลยถ้าอยู่ได้ผมไปทำให้หลังคา อ่าครับ พระอาจารย์ต้องไปดูตำราดีๆนะว่าท่านอยู่ในร่มได้ไหมอย่างพระภูมิเนี่ยยังอยู่ในร่มไม่ได้เลย เออพระราหูอยู่ในร่มได้ไหมเราเราเราต้องเราต้องไปดูก่อนนะถ้าเกิดได้ผมไปทำให้หลังคาไม่เป็นไรครับอาจารย์
ก็ก็ก็ตรงตรงที่อยู่อ่ะคือ มันก็เป็นโหนกเขาขึ้นไปข้างบนโหนกเขาว่าสร้างมณฑปแปดเหลี่ยมไว้ยังไม่เสร็จนะ
อ่า
แล้วก็มีพระพระประธานคือหลวงพ่อขาว องค์ใหญ่แล้วก็มีพระศิวลีคู่
ครับ
และข้างพระศิวลีก็เป็นพระราหูที่สร้างใช้โอ่งเก่าเอาโอ่งเก่ามาปั้น
ครับ
โอ่งแดงนะ
ครับ
จ้างมาปั้นสามหมื่นห้าสองได้ได้พระราหูสองลูกที่เราเอาตอนนั้น คือก็เลยแต่อธิษฐานว่าเทวทาก็บอกไว้ว่ามีตังค์ก็จะสร้างสร้างท่านไป ให้เสร็จไป
อ่ะตอนนี้เท่าไหร่ครับอาจารย์
แต่ตอนเนี้ยไม่ไม่รู้ไม่รู้เขาไม่ได้บอกมา
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตีราคาให้พระอาจารย์
เออเอาเอาเอาอันนี้ไม่เอานะ
อันนี้อันนี้เอาไปคืนท่านก่อน แต่เรื่องทำราคาบอกนะถ้าเกิดพระราหูท่าน อยู่ในร่มได้เดี๋ยวผมทำให้
จ้าจ้า
นี่เสริม
แต่วัดเขาล้อน่า
หน้าไปหน้าไป
น่าไป แล้วตอนนี้สวยมีพระธาตุอยู่ข้างบนเนี่ยเขาเขาทำแบบ อาจารย์โอ๊ตมอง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 เจดีย์ภูเขาทองนะเหมือนนี่เลยเหมือนเหมือนเหมือนวัดหลวงพ่อพันเลย
วันนี้ อ่า อ่า
มองขึ้นไปบนเขาเหมือนกันเลยทรงทรงเจดีย์ทรงอะไรเงี้ยสร้างนะ
ได้เลย มาพระแม่กองเยอะจังพระอาจารย์
อันนี้เอามาฝาก
อันอันนี้รุ่นหลังรุ่นหลังรุ่นใหม่รุ่นใหม่รุ่นใหม่
ราชบุรีนะ
รุ่นใหม่อ่ะตรงนี้พระอาจารย์เท่าไหร่ อ่ะอันนี้ของพระอาจารย์ อ่ะ
โอ้อันนี้เหรอ รบกวนอาจารย์หน่อยเราจะตอบก็โทรหา คือ
ได้ครับ
มีมีในไม้
เจอพระอาจารย์พอดี
ที่
เก็บไอ้ หรืออันนี้ไม่องค์อาจารย์อยู่ที่ไหนเอานี้ออกวัดไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ปีอะไรอะครับ
ไม่รู้
อาจารย์
เนี่ยแท้เนี่ยแต่มันทันกับไม่ทันนิดนึง
รูปปีไหนเนี่ย
พอยังไม่
ใช่ไหม มีทันกับไม่ทัน ตั้งชื่อท่านดูเนี่ย
ไม่อาจารย์โอ๊ต
แต่แต่คนชาวบ้านเนี่ยไม่นั่งตั้งชื่อนะ
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เรียกตามอันนี้เอา
เรียกตามเซียนพระเละเทะหมดอะพระเครื่อง
เขา เรียกหน้าเจ๊ก หน้าหน้าจีน
เรา
ยายพวง
เออแต่อย่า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 พวงเรียกได้เพราะอะไรเพราะว่าแกเป็นคนทำ
ใช่ใช่คุณยายคุณยายคุณทำ
นะลงหล่อพงศิลป์ใช่ไหมแต่ไปตั้งหน้าเก๊กหน้านี้เนอะ ไม่ไหวอ่ะ
หน้าเจ๊กเนี่ยนะมาจากตลาดหนองบัว
แค่นั้นอ่ะ
ตลาดหนองบัวเนี่ยเป็นคนเรียกเพราะว่าเขาตอนเขาเป็นคนซื้อเก้าสาม คนแรกๆเลยที่นครสวรรค์นะเพราะว่าเขาพอ
อ่า เอ้าแล้วผมมีพวกแล้วดิ
ฮะ
ผมมีพวกแล้วดิ
ตลาดหนองบัวเก่ง
ก็
เขาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมแล้วเขาซื้อเขาซื้อเก้าสามเขาเป็นเขาเขาซื้อเป็นเจ้าแรกที่ซื้อหน้าที่ด้วย ใครไปหาเขาได้ตังค์หมดอ่ะเก้าสามไปนะ
อ่าผมก็ไปหาแกได้ดิไปขอแบ่งแก
ได้ สี่สี่แยกหนองบัว
แกยังอยู่ไหม
อยู่ซ้ายอาจารย์โอ๊ตไปถึงนะมีเต็นท์รถใหญ่ๆสองเต็นท์
แล้วแล้วแกเล่นมาไหม ไม่แกเป็นแกเป็นเซียนพระไหม
แกนั่งเล่นอยู่ในบ้านเลย
อ๋อ
ส่วนมากก็มีคนเข้าไปหาแกอะไรเงี้ย ซื้อซื้อดีแล้วแก
ยังเป็นประหลัดอยู่ไหม
เป็น
ยังเป็นอยู่อีก
เปิดเต็นท์รถด้วยสองเต็นท์ใหญ่
แกเป็นคนหนองบัวป่ะ
ๆคนหนองบัวเลยถ้าไปแล้วแกแกแกจะมีมีดประจำกายของแกอยู่มีดมีดออกที่วัดหนองบัวมีตะกรุดฝังที่ที่ด้าม
อ่า
ผมไปแกไหม
น่าแกเล่นไม่แคร์ใครไหมคือแกรู้ว่าแกมีตังค์แกเล่นไม่แคร์ใครแล้วแล้วชีวิตแกก็ดีนะเปิดเป็นรถเปิดเป็นอะไร
แล้วแกแล้วเรื่องเรื่องเรื่องประวัติมีดของแกนี่แบบแกหลังบ้านแกเลยหลังบ้านแกก็เป็นวัดหนองบัวแล้วไม่ขอบ
อ่า
แกบอกว่า แกแกบอกว่านี่หลวงพี่เขาไล่ยิงกันนะ ยิงกันนะชันเลยไล่ปัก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 เลย ก็มีมีดมีดแกเก่ง
อ่า
แกรู้ไง
อ่ะพระอาจารย์ตรงนี้เท่าไหร่
อันนี้ สักสองหมื่นห้าได้ไหม
ไม่น่าจะไม่น่าจะได้ขนาดนั้นนะพระอาจารย์
ไม่ได้ใช่ไหม
มันไม่มีอะไรเป็นหลักเลยนะวันนี้
สั่งผมไปดูองค์
อะไรดิ มันโฉมไม่น่าจะใช่มั้ง
ฮะลองดูก่อน
ไม่น่าจะแท้หรอก
เผื่อจะ
ไม่เพื่อ
ไม่เผื่อเลย
สีท่านสะท้อนออกมานี่ก็ ถ้าเป็นยุคหลังก็ได้ถ้ายุคแรกก็ไม่ได้
ไม่ได้
ครับ ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยพระอาจารย์ไปเล่นมันชุดนี้ นะ
ไม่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 
ชุดนี้ต้องอยู่หลักพันแหละพระอาจารย์ อันนี้เกาะลอย
อ่าก็รอ
ใช่นี่หลักร้อย ก็มีแต่พระหลักร้อย พระอาจารย์ อันเนี้ยอันนี้อันนี้อันนี้ผมซื้อแค่สี่พันได้ไหม ลองถามแกดูดิ พันนี้ก็หลักร้อยหลักร้อย
อืม
อันนี้ขายได้สองพัน
อืม
พันกว่าบาทจะสี่พัน ลองถามแกดู มาที่เรารู้อยู่แล้วว่าแพก็หลักร้อยหลักร้อยอยู่แล้วครับ
เออเป็นการใช้ให้กันโอนนี่ไหนนี่
อะไรอะครับ
เออเลย
อันนี้สี่พันตรงนี้พระอาจารย์เนี่ยสักแปดพันแล้วกันครับ อ่าพระอาจารย์เรารู้ว่าขาดทุนไหม
อันนี้สักแปดสิบห้าได้ไหม
ได้พระอาจารย์โทษพระอาจารย์หาข้อมูลให้ผม ผมชอบข้อมูลถามว่าพระเครื่องผมอยากได้ไหมผมไม่อยากได้แล้วพระผมเยอะๆแต่ผมอยาก
เดี๋ยวอันนี้นี่ของสี่พันนะ
ครับผมอยากได้ข้อมูล
อาจารย์ให้ดีนะขอฝากให้ไปสักองค์
ไม่เก่าหรอกพระอาจารย์
ไม่เก่านะ
ใช่ แต่พระอาจารย์เนี่ยถ้าเก่าต้องแบบเนี้ย
เออ
แหมเรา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 ก็รู้กันอยู่เนี่ยเนี่ยถ้าเก่าต้องแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยเก่า เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยเก่าเห็นไหม เนี่ยดูดิ
เออ
ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยขอโทษนะพระอาจารย์เนี่ยวางใกล้กันนะเนี่ยนะเก่าเหมือนกันนะครับ
เก่าแบบแล้วตึงเนียน
เอออ่าใช่
นะ เนื้อนี่แน่นเนื้อเนื้อเนื้อ
อ่า เพราะเงินแท้ๆก็แบบนี้แหละ นี่ก็แท้นะพระอาจารย์นี่แหละเนี่ย
ก็
ข้างหลังมีเจดีย์ด้วย
ก็ไอ้นี่ไงพระธาตุปีศูนย์ปีศูนย์ปีศูนย์ห้าหรือศูนย์
วัดอะไรนะ วัด มหาธาตุ
ห้า มีตะกรุดอยู่ล่าง
อืมเอามาเอาไว้นี่ เท่าไหร่ครับ อีกพันห้าได้ไหมล่ะพอดีเลยหมื่นสี่พระอาจารย์ จบเรื่องเงียบ บินบนหน่อย
สองพันเลยมั้ย
แล้วผมจะหาเศษห้าร้อยไหนพระอาจารย์อ่ะ
ครับครับ
ตอนนี้จบแล้วเนี่ยครับหนึ่งเป็นสิบสี่แล้วอาจารย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แบบสองสามสิบสี่ นมัสการครับ
สาธุเจริญพร
ครับแต่พระอาจารย์ลองดูว่าถ้าพระราหูทำที่ครอบได้อะเดี๋ยวผมไปทำหลังคาให้ไม่เป็นไรครับ
อ่านไม่ดูก่อนนะโอ้โหไม่จับไม่จับตังค์จะได้สร้างพระหรือสร้างวัดได้ไง
ถูกต้อง
เนาะ